สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Slime Rancher ใน part ที่ 3 กับผม Gunnerism เช่นเคย เย้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรกันดีโอ้โหน้องๆบอกมามากมายฮะส่วนตรงนี้นะครับมีน้องบอกมาว่ามันสามารถจะดูได้นะว่าสไลม์ตัวไหนชอบกินอะไรนะฮะอย่างสไลม์สีชมพูไม่ชอบอะไรเลยนะฮะสไลม์สีฟ้าชอบ heartbeat นะฮะก็จะได้2อันต่อ1ชิ้นใช่ไหม โอ้โหน้องได้ความรู้เยอะกว่าผมเองนะผมนี่ไม่รู้เรื่องเลยแล้วมาเล่นทำไมเนี่ยฮะไม่รู้เรื่องแล้วมาเล่นทำไมใช่ไหม ไม่เป็นไรครับแหมค่อยๆเรียนรู้กันไปครับมีอะไรแชร์กันได้ครับผมโอ้โห รู้สึกว่าหลายตัวจะกินไม่เหมือนกันเลยนะครับ นะเราก็ต้องไปหาใช่ไหมเนี่ยอย่างอันนี้กิน mint mango ครับผมอันนี้กิน Blair hen นะครับกินแม่ไก่ที่เป็นพันธุ์นี้ครับผมอันนี้กิน stony นะครับ โอเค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 เราได้หลายอย่างแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องไปหา ของใหม่นะครับผมนะเพื่อจะให้พวกนี้มันกินได้นะครับตอนนี้เรามีตังค์อยู่600กว่าบาท โอเคเขากินผลไม้ได้ฮะขอขายก่อนนะฮะกินได้ไหมกินแครอทเป็นไหม รู้สึกจะไม่สนใจแครอทเลยฮะเอาผลไม้ธรรมดาออกมาฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาของที่แกชอบนะ ตอนนี้กินพวกนี้ไปก่อนแล้วกันขอปั๊มตังก่อน โอเค ปั๊มตังแป๊บ ที่จริงมีที่ฟีดอาหารแบบอัตโนมัตินะครับผมซึ่ง ยังไม่ได้ทำฮะ โอ้แค่นี้ก็รวยแล้วครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วรวย ไป เดี๋ยวเอาไปขายก่อนครับผม ขายกันเถอะขายกันเถอะ ขายเลย โอ้ยราคากำลังขึ้นด้วยโอ้ยแป๊บเดียวมีเป็นพันแล้วชิลมากฮะ มันเยี่ยมมันเยี่ยม มันเยี่ยมมาก วู้ฮู้ มีต้อง1,400แน่ เอาไงดีเอาไงดี สร้างอะไรดีนะ สร้างอะไรดีสร้างอะไรดีสร้างอะไรดี ไหนขอดูอันนี้หน่อยดูซิมีสร้างอะไรบ้างครับนี่ไงเราก็สร้างพวก pot collector นะครับแล้วก็ auto feed เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราตั้งอะไรดี auto feed ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็สร้างอันนี้ด้วยฮะ ลองทดลองก่อนฮะ1อัน โอเคแล้วก็มี pot collector ด้วย นะครับมันก็จะเก็บให้เราใช่ไหมสมมติว่า อ่ะเราเอาผลไม้เข้ามา feed ก่อนนะ อ่ะลอง feed ดูครับผม เดี๋ยวมันคงจะให้ สัตว์เรากินอัตโนมัติอะฮะ เห็นไหมมันก็รอกินนะฮะแล้วตรงนั้นก็จะดูด ไอ้ pot นะฮะมาเก็บไว้นะฮะ โอเคมันเยี่ยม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  นะฮะเปิดแค่2ที่ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไป หาของเพิ่มดีกว่าครับ ลองไปที่ map ใหม่นะฮะมีน้องเขาบอกว่าเฮ้ยพี่มันมี warp นะโอ้โหผมนี่ก็ไม่รู้เรื่องอีกครับนะโอ้โหหาทางกลับแทบตายนะครับที่จริงมี warp อยู่โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะอ๋อลืมเดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าครับ กลับบ้านไปนอนก่อนมีน้องบอกว่านอนได้นะครับซึ่งผมก็รู้แล้วฮะแต่ผมลืมนอนตลอดเลยชอบไปบู๊ตลอด <laughs> โอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนกันก่อน เข้าบ้านเลย yeah sleep until morning เอกเอกเอกเสียงแมวร้องครับทุยเสียงไก่ไป ลุยครับผม part นี้ขอ alert สักหน่อยนะฮะ แม่ไก่ออกมาได้ยังไง กลับเข้าไปอย่าออกมา ไปโอ้ยแม่ไก่เกิดเต็มเลย อย่าแดกแม่ไก่กู no นี่เอาแม่ไก่ไว้ครับลูกเจี๊ยบไม่เอาครับโอ้นั่นมาทางไหนนะ ไปดูดิ ไปฮะ เย้ทางใหม่เหรอเนี่ย มีตัวอะไรไหมเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้วสลามหินใหญ่โอ้โหโคตรเยอะเลย จะบ้าเหรอเฮ้ยเก็บดิครับไก่ดำฮะ เร็วเร็วรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น มันตามตูดเรามาแล้วเก็บไก่ดำให้หมดไปไป ไก่ดำไก่ดำไก่ดำของฉันเยี่ยมนะฮะ โอเคมีสะพานให้ข้ามครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองข้ามไปดูครับผม มันจะมาโผล่ตรงไหนเนี่ย ว้าว โอ้โหตรงนี้ครับผม ยาโอ้โหแม่ไก่ฉันจะร้องวิวตุ่ม ว้าว นี่ไง เดี๋ยวเอาน้องไก่ทิ้งไปก่อนละกันผมขอเก็บสลามน้ำไปหนึ่งตัว เย้ puddle slime เห็นเขาบอกว่าไอ้ puddle slime นี่มันก็ ไม่ได้หาง่ายๆ โอ้โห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  แถวนี้ได้แบบชุกชุมด้วยสลามมากอะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับไปดูว่า มีที่ทางตรงไหน ที่เราสามารถจะกลับได้นะครับอย่างที่น้องเขาบอกอู้ เฮ้ยนี่ไก่ลายใหม่ว่ะ เดี๋ยวเอาเฮนทิ้งไปก่อนแล้วกันขอไก่ลายใหม่ เอาไก่ลายใหม่ดีกว่าเย้ bear hen นี่ไง คือตัวที่ไอ้นั่นชอบกินนะฮะ หายไปหมดแล้วโธ่กอง เดี๋ยวกองเอามาทุบตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่โดนแย่งบึ้งเอ้าหาย โอ้ my god ไม้กอง What the fuck โอ้โห กล่องมันก็ไม่ใช่จะเจอง่ายๆเนี่ยโอ้โห จะร้อง หินบั๊กอีกแล้ว ผมเจอหินบั๊กอีกแล้ว โอเคไปทางนี้ใช่เปล่า ไหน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 น้องเขาบอกมี warp มี warp เราไม่ต้องกลัวเรากลับได้ง่ายๆเพราะเรามี warp ไง เก็บไก่ใหม่ฮะโอ้โหไก่ใหม่ โอ้โหดูรอกินกันเต็มเลยขอสลามน้ำมาสลามน้ำเยี่ยม แม่ไก่ยูแม่ไก่ชนิดใหม่ฮะเก็บไปเยอะๆโอเคน้องเขาบอกเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มี warp พี่โอเค ดูก่อน warp อยู่ไหนนะที่น้องเขาบอกนี่ไง อ๋อนี่ไงกุญแจอีกอันหนึ่งฮะ เราต้องหากุญแจอีกอันหนึ่งใช่ไหมกำลังก่อสร้าง โอเค อู้ warp กลับบ้านอยู่นี่นี่เองเรา warp ไปทางนี้ได้ใช่ไหมอ้าวไม่ได้ <laughs> นึกว่าจะ warp ไปได้โอเคเราได้สลามน้ำมา2ตัวนะฮะได้แม่ไก่สุดจ้าบมา นี่โหไก่เต็มเลย มีไก่หลายพันหลายสาขา โอเค โอ้ยเราต้องเอาอะไรมาปลูกในฟาร์มของเราแล้วล่ะเอ้ยอย่าออกมา โอ้โหโอ้โหอย่าทะเลาะกันรุนแรงสิลูกโอ้โห กูเจ็บเลยอย่าทะเลาะกันรุนแรงลูกไม่เอา อุ้ย อย่าโหดร้ายติอุตส่าห์เปิดเพลงให้ฟังแล้วก็ยังไม่หาย ตูมโอ้โหระเบิดกันกระจุยกระจายฮะ ไปดูดีกว่าว่า ได้บ้างหรือเปล่านะฮะ นี่ไงได้ โหแหลมเลยอย่างงี้เรา feed auto ไว้ฮะ กลับบ้านมาทีก็ได้ port ขายเต็มมาฮะ โอ้โหมันแหลม ราคาตกนี่ว่ะ โอเคไม่เป็นไรฮะขายไปก่อนฮะ ไอตัวนี้กินอะไรได้บ้างวะ โอ้โหอันตรายว่ะ ผมเอา port collector ก่อนแล้วกันนะครับ feed auto ด้วยเราได้ไม่ต้องไปเข้าใกล้มัน <laughs> นะฮะขอเพิ่มไอ้ที่แพงๆก่อน อย่าออกมาสิลูกโอ้โหลูกระเบิดแล้วลูกกระเด็นออกมาเนี่ยแล้วพ่อก็จะตายเนี่ยกลับเข้าไป อุ้ยอันตรายเหลือเกินสลามลาวานี่เอ้ยสลามระเบิดนี่อันตรายมากเดี๋ยวดูก่อนนะสลามระเบิดชอบกินอะไรฮะ สลามระเบิดชอบกิน bear hen นะฮะโอ้โหเราหามาต้องเยอะฮะ bear hen อย่าดิครับอย่าออกมาดิครับ เราต้องอัพให้มันสูงขึ้นด้วยอะ ไม่ได้แล้วเราต้องลองอยู่แบบไม่อัปเกรดไม่ได้แล้วฮะกินไง งอบโอ้โห รีบกินเลยอะ ให้อาหารแมวหน่อย กินเยอะๆลูก พ่อจะขอของหน่อย พ่อจะไปอัปเกรด high ฮะ barrier high เพราะว่าตอนนี้พ่อคิดว่าเอาตัวระเบิดไม่อยู่แล้วฮะ พ่อจะต้องอัปเกรดก่อน มาแล้วพ่อมาแล้ว เดี๋ยวพ่อช่วยลูกเอง high wall ฟาร์มโอเค อุ้ย อย่าเข้ามาในเล้าโอ้โห พ่อหาไก่มาลำบากยากเข็นแค่ไหนลูกไม่รู้เหรอ โอ้โหให้ตายดิ กลับเข้าไปลูก โอ้โหระเบิดใส่หัวกูอีกแล้วโอ้ไม่ไก่ลูกพ่อ โดนแดกไปหมดแล้วฮะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อหาเพื่อนมาให้ใหม่ลูกตอนนี้ฟาร์มเราเต็มแล้วฮะ โอเค ต้องการสลามสีชมพู สีฟ้าแล้วก็แมว7อันได้อะไรเนี่ยโอ้ไม่คุ้มฮะ ไปออกไปสำรวจโลกต่อฮะ ทำไมเหมือนตรงนั้นมีทางก็ไม่รู้เนาะ น่ะ เหมือนมีทางไปข้างหลังนะฮะเดี๋ยวขอชาร์จพลังก่อน โอเค ไปดูกันฮะ อ๋อเป็นทางลงมาจากข้างหลังนู้นฮะ มีเจ้า Heartbeat อยู่ แล้วก็มีกล่องอันนึง ได้อะไรเอ่ยไม่ได้อะไรเลยได้แต่ผลไม้อะไรก็ไม่รู้ โอเคตรงนี้ไม่มีทางอะไรฮะเป็นแค่ทางอ้อมมาจากข้างหลังเฉยๆแต่ว่ามีกล่องว่ะ บุ้ง กล่องก็ได้แต่ไก่เนี่ยฮะ ไปต่อ ทำไมผมได้กินเหมือนหมอนข้างขี้ครับไม่แน่หมอนข้างอาจจะขี้ก็เป็นได้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรฮะเป็นทางลงไปเฉยๆ ข้างบนนั้นเหมือนขึ้นได้อีกเลย วู้ อะไรเนี่ยโกพอตมาจากไหน โกพอตมาจากไหนมาได้ยังไงไม่มีใครรู้ วู้ วู้สลามแมวระเบิด ผสมร่างกันมั่วตัวไปหมดแล้ว Heartbeat Heartbeat เดี๋ยวไม่เอาดีกว่าเก็บพวกสไลม์กลับไปดีไหม เนาะเอาสไลม์ อะไรกินง่ายกว่ากันวะผมว่าเอาสไลม์นี้ดีกว่าสไลม์น้ำผึ้ง แม่ไก่ออกแล้วแม่ไก่ลายเสือ แม่ไก่ลายเสือเยอะแยะเลย ไปหาแม่ไก่ลายเสือเพิ่มดีกว่า ก๊ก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 เต็มเลยนี่ไงแม่ไก่ลายเสือ นี่ไงอันนี้ก็เบอร์รี่อีกแบบหนึ่งนี่นะ วู้ โอ้ยังมีของให้เก็บอีกมากมายเลยท่านผู้ชมเอ๋ย แม่ไก่แบ แม่ไก่แบของเรา อุ้ย นี่ไง mint berry mint berry มาตอนคืนหรือเปล่า ทำไมเพิ่งเห็นตอนกลางคืน อันนี้เป็นแม่ไก่ปกติฮะไม่เอาเอาแม่ไก่แบ ไปกลับบ้านอีกทีฮะไหนดูซิ gold pot ขายได้เท่าไหร่เนี่ย gold pot ขายได้300กว่าบาทนะราคาตกอยู่เลยอะ โดดเข้าไปฮะ อุ้ยผิดด้านผิดด้านผิดด้านฝั่งนั้นฝั่งนั้น ฝั่งนี้ตั้งหาก เข้าไปเลย เดี๋ยวกลับมาทีก็รวยฮะ แหลม มันใช่มันใช่ มาออกมาให้หมดฮะโอเค ใส่เข้าไปฮะ เดี๋ยวต้องไปหามิ้นท์เบอร์รี่มาเพิ่ม แล้วก็แม่ไก่ แม่ไก่แม่ไก่แม่ไก่ นะแม่ไก่โดนกินจนหมดละ โอ้ยอย่าระเบิดแรงกันนักสิครับนี่ไงมาแล้ว17อันนะท่านผู้ชม โอ้โหแหลมไก่ แหลมไก่เลยให้ไก่กินนี่แหลมไก่เลยทีเดียว มาฮะ ราคากำลังขึ้นนะขายเลยฮะ บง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 โอ้โหรวยฮะเปิดพื้นที่ใหม่เลยดีกว่านะฮะแนวแนว <laughs> ยังไม่ได้สร้างอะไรเยอะแยะเลยเปิดพื้นที่ใหม่แล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นโลกไหน เป็นโลกในถ้ำเหรอ โลกในถ้ำ ด้านเนี้ยเปิดสวนก่อนไหมเปิดสวนก่อนดีกว่าเนาะ ชิง ดูหน่อยสิเวลาเราเปิดเราจะได้อะไรเพิ่มขึ้นเนี่ย ว้าว ว้าว เปิดสวนเราได้ไก่เพิ่มด้วยเหรอ มีแครอทด้วย ผมได้ยินเสียงแม่ไก่เยอะมาก เก็บก่อนละได้ยินแม่ไก่ โอ้มีฟาร์มแครอทมีแม่ไก่ให้ด้วยครับ โอ้แหลมไก่เลยใช่เลยแหลมไก่ ขายเลยครับโอ้ราคากำลังตก ราคาขึ้นแล้วฮะพอร์ตทอง ขายไปเลยฮะเดียวบุ้ง300โอ้โหพอร์ตทองนี่สุดยอดมาก ขายทีรวย มาอยู่ในนั้นแหละน้องแมวโธ่ เอาพอร์ตแมวอีก3อันไปใส่ครับป้อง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  ให้สลามน้ำอยู่ตรงนู้นแล้วกันเนาะ ตรงนี้ไม่มีที่เหลือแล้วอะ รู้สึกก็จะเก็บไกลด้วย <laughs> ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเปิดที่ให้สลามน้ำ รู้สึกต้องเปิดอะไรฮะต้องเปิดเป็นอันนี้เปล่า น่าจะใช่นะฮะวิ่งนี่ไงเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงไปเลยครับสลามน้ำ น่าจะชอบอยู่ในนี้นะ กินไม่ได้กินแครอทไม่ได้กินแครอทเป็นป่ะ อ๋อไม่ต้องกินอะไรเลยเหรอ เขาอยู่ในน้ำเขาก็ให้สลามเรามาเลยเหรอเดี๋ยวไปดูที่ขายได้แพงหรือเปล่า ต้องลองไปดู ขายได้แพงไหมหนา มา โอ้ เร็วจริงๆนะฮะอุ้ยอุ้ยอย่าระเบิดชนเราได้ไหม โอ้ เร็วมากราคากำลังตกขายเพิ่มไม่สนใจฮะ โอ้สลามน้ำก็แพงอยู่ฮะพอสมควรเลยกันทีเดียว64ฮะ โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเลย สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องไปหาทรัพยากรเยอะๆฮะเราจะได้แบบมีอาหารฟีดพวกนี้ นี่จะครบแล้วใช่ไหมเนี่ย เหลือสลามเขียวไหมที่เรายังไม่ได้เหลือตัวนี้ฮะกับตัวนี้ที่ยังไม่ได้โกสลามนี่หาจากไหนวะเนี่ยพอเปิดตรงนี้เพิ่มแล้วเหมือนแบบได้เล้าไก่อีกฟาร์มหนึ่งอะฮะ <laughs> เยอะมาก พวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย โอเคอัปเกรดเล้าไก่ไปอีกฮะโอ้โห ไก่เราต้องโตเร็วๆสิครับ เกี่ยวไหมเนี่ย หรือเราจะต้องไปหาไก่มาใส่เยอะๆรอบนี้เราไปเก็บน้องไก่สายพันธุ์แบร์กันอีกดีกว่าเพื่อปั๊มตังครับ มีสไลม์น้ำเกิดแล้ว โอ้โห เอาสไลม์น้ำเรามา โอเคได้สไลม์น้ำเพิ่มอีกหนึ่งตัว ไปทางนี้ดีกว่า เอาต้นมิ้นท์นะฮะต้นมิ้นท์ต้นมิ้นท์ ต้นมิ้นท์จะเกิดตอนกลางคืนหรือเปล่า ทำไมผมเห็นแล้วโอ้โหอย่าระเบิดกันมั่วโอ้ย ไปแล้วจ้า สงสัยจะต้องตอนกลางคืนแล้วว่า อย่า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 วิ่งหมดวิ่งหมดวิ่งหมด โอ้โห ยังไงแม่ไก่แบเต็มเลย แม่ไก่แบ อย่า แม่ไก่แบโอ้ลูกเจี๊ยบแบ ลูกเจี๊ยบแบก็เอา เดี๋ยวมันก็ไปโต นี่ไง อ่ะเอาแม่ไก่นี้ออกไปก่อนนี่เอามิ้นดีกว่าอู้ยอย่ากัดเรา เรามาดีเราไม่ได้มาร้าย โดนเข้าไปเลยฮะ mint mango ใช่เลยสไลม์น้ำ มา ได้มาแล้วสไลม์น้ำ แม่ไก่ด้วย มากันให้หมด มากันให้หมดไก่เล็กไก่น้อย มา ปุ๊บ อ่ะ เอาลูกไก่มาปลูกด้วยโตเร็วๆนะลูกไก่ เอามาปลูกไก่ที่ไหนเขาปลูก เอาสลามน้ำมาปล่อยด้วย เย้ ได้สลามน้ำเพิ่มมาอีก ลงไปเลย เฮ้ยกระเด็นไปไหนแล้วพวก อ๋อ ตกใจนึกว่ากระเด็นไปไหน เย้ เราต้องเก็บสลามน้ำเยอะๆแล้วเอาอันนี้ไปปลูกครับผม เอาไปปลูกกันดีกว่า เราจะได้มี mint mango ให้ตัวที่เราชอบกิน ไหนดูสิ ชอบกิน mint mango ใช่ไหมรู้สึกว่าไม่น่าจะผิด กิน mint mango จริงๆฮะ หมอนข้างเห่าใหญ่เลยเว้ย แล้วเราปลูกฮะ ปลูกได้เปล่า ปลูกได้ด้วย อัปเกรดเลยอัปเกรดอะไรดี ทำให้แบบมันโตเร็วๆอ่ะได้ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเกรดไอ้นี้ก่อนดีกว่าครับนี่ ใส่ปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยแล้วเขาต้องโตเร็วเขาต้องโตเร็ว ขายของ เพื่อเอาตังมาอัปเกรด มันต้องคุ้มค่าครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า กลัวละกลัวละกลัวละ มา ราคาลดกูก็ขายฮะ ยังไม่ลดจนน่าเกลียดเกินไป ทำไมของที่เราจะขายนี้ราคาลดทุกอันนะขายไปก่อนฮะเราจะอัปเกรดสวนเรา ให้มันแบบ บุ้งบลิงขึ้น จัดสปริงเกอร์ด้วยโอ้โห แป๊บเดียวโตฮะแป๊บเดียวโตแน่นอน โอ้โหเยี่ยมไปเลย ไปอีกสักหนึ่งรอบครับผมแล้วก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับ part นี้นะครับ ไปเก็บพวกไก่พวกอะไรมาเยอะๆนะฮะแล้วก็พวก mint mango วู้ผมชอบมาที่นี่จังเลยฮะมันดูแบบร่มรื่นชื่นมื่นนะฮะ โอเคสไลม์น้ำยังไม่มาฮะ มีอะไรให้เราเก็บเนี่ยแถวนี้ ก็เป็นเนี่ยพวกไอ้นี่ละกันเนาะเก็บพอร์ตไปของแพง ปุ๊บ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  โอ้ยอย่าระเบิด เก็บของฟรีก่อน ของฟรีของฟรีใครก็ชอบแม่ไก่ แม่ไก่ใครก็ชอบ มีอีกเปล่า บุ้ง นั่นไงไปแตกข้างใน ลืมอีกแล้วโอ้ผนังอันนี้ไม่โอเคฮะของฟรีใครก็ชอบโอ้มาเก็บแถวนี้ก็รวยแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปเลี้ยงเองแล้วเต็มแล้วจ้าโอ้มาครั้งนี้นี่รวยฮะ กลับบ้านตุ๊บ เยี่ยมราคายังตกอยู่เลยวะเมื่อไหร่ราคาจะขึ้นนะกี่ ผมนี่เซ็งเบยฮะ นี่ เกกินมิ้นไป ขึ้นแล้วเก็บเกี่ยวได้แล้วครับผม โอ้ยออกผลเยอะแยะเลย เยี่ยมเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหมันใช้ดีจริงๆ ฟาร์มของเราไม่ต้องไปไหนไกลฮะ อ่ะ ฟีดไว้ฮะ ราคานี่ยังตกอยู่ทั้งคู่เลยโอเค เดี๋ยวลองนอนดูดีกว่าเผื่อตื่นมาราคาจะขึ้น เอ็กเอ็กเอ็กละ เป็นไงบ้างราคาขึ้นไหม ราคาก็ยังตกแล้วตกต่ำกว่าเดิมอีกฮะ จะร้องมาก โหเศร้า เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เอามาเพื่ออะไร อ๋อเอามาไว้กันพวกสลามเข้ามาแดกแน่เลย โอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้าเรารอราคาขึ้นแล้วค่อยมาขายแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเย้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ
ไม่ดีหรอก
แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลย
อ๋อเดี๋ยวให้คุณให้คุณหนึ่งให้คุณหนึ่งรอบก่อนนะ
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
พาเกตแก้วให้หน่อยเกตแก้วมันผู้หญิงนะ
นี่น่ะเหรอคฤหาสน์มหาเศรษฐีที่ว่า
องค์สถาพรครับ ที่นี่แหละ
ที่มึงพระเอกหนังไทยใช่ไหม
โย่